ดูดวงชาวราศีมีน ของเก่ากลับมา ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ นะผมเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้ นะผมไม่งั้นจะทำนายดวงได้อย่างแม่นยำได้อย่างไร นะทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว แต่ว่าท่านจะสร้างคุณงามความดี ท่านก็สร้างต่อไปดวงก็เปลี่ยนนะ ก็คือทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วคิดอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวผลกรรม ยังส่งผล นะท่านบางคนอาจจะบอกว่าคนคนนี้รวยเป็นเศรษฐีทำชั่วทำบาปทำกรรม ทำไมไม่เห็นลำบากกับเขาสักที เขายังเสวยบุญของเขาอยู่เพราะฉะนั้นทำดีได้ดีเดี๋ยวมันก็วนกลับมา ครับเห็นมานับต่อนับแล้วเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของชาวราศีมีนของเก่ากลับมาดวงชะตาตกตำแหน่ง หายไปเพ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ไม่มีเรื่องบังเอิญชาวราศีมีนเป็นผู้มีบุญ ท่านจงคิดแบบนี้เลยครับ ชาวราศีมีนเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาไม่มีเรื่องบังเอิญที่จะได้เกิดเป็นชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจงภูมิใจไว้เลยว่าท่านเป็นผู้มีบุญ และท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานกน้อยจะนำพาบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง Justice นะเป็นไปตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกเศร้ารู้สึกเศร้าหมอง นะท่านจงรีบปล่อยวางเป็นอุเบกขา ปล่อยวางให้กับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปสนใจอย่าไปคิดใครจะเป็นยังไงก็ช่าง เราเป็นคนดีถือว่าเป็นใช้ได้ ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใด ท่านได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นเอาจริงเอาจังการตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดได้มองการไกลถึงอนาคต ได้เจอในสิ่งที่ดีเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นดวงแบบนี้ไม่ธรรมดา ตกตำแหน่งการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจงคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคดวงแบบนี้เป็นเศรษฐีแต่ต้องให้เขาก่อนนะ แต่ให้ในที่นี้ต้องมีตาชั่งวัดน้ำหนักให้ดีไม่ใช่ให้สีสีซัวซัวให้มั่วมั่วซัวซัว ครับผมให้กับคนทุศีลให้กับคนนะครับที่เขาเรียกว่าเอาไปกินเหล้ายาปลาปิ้ง อย่างนี้มันจะได้คุณประโยชน์ได้อย่างไรเพราะนั้นท่านจงให้กับคนที่มีศีลธรรม ให้กับคนที่เป็นทุนการศึกษา ให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถึงแม้เขาไปเจริญแล้วจะดีหรือไม่ดีเรื่องของเขาแต่เราได้ให้แล้วยังไงผู้ให้ต้องเป็นผู้ที่สูงกว่าด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งชาวราศีมีน ครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์แต่ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับเพราะว่าเจอกับคนที่ใจที่ใครบางคนที่เข้ามาจริงใจหรือไม่จริงใจ มันดูได้ยาก ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูหมอซันได้ให้ติปหมอซันได้ครับผมสนับสนุนทางช่องได้ครับ
ราศีมีน ไพซิส เป็นราศีธาตุน้ำปกครอง โดยดาวเนปจูน มีลักษณะนิสัยอ่อนโยนมีจินตนาการสูง และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต มาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีมีนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการอันกว้างไกลของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ทำให้คุณโดดเด่นในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน อาจมีอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น เช่นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหาในการสื่อสารแต่ด้วยความอ่อนโยน และความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นของคุณจะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพของคุณ คำแนะนำด้านการงาน 1. ใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณให้เป็นประโยชน์ในการทำงาน 2. พัฒนาทักษะการสื่อสารเพื่อลดปัญหาความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน 3. อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ 4. ฝึกการจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อรับมือกับงานที่อาจเพิ่มขึ้น 5. สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในอนาคต ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีแม้จะไม่มีรายได้ก้อนใหญ่ เข้ามาแต่ก็มีเงินหมุนเวียนเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดแต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ดี ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่มีความรู้ด้านการเงินควรพิจารณาการลงทุนในรูปแบบที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นกองทุนรวม หรือการออมในรูปแบบต่างๆช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้จากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์เสริมควรพิจารณาอย่างรอบคอบและไม่ควรละเลยงานประจำคำแนะนำด้านการเงิน 1. จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดเพื่อควบคุมการใช้จ่าย 2. สำรองเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน 3. ศึกษาข้อมูลด้านการลงทุนเพิ่มเติมแต่อย่าตัดสินใจลงทุนโดยใช้อารมณ์ 4. หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือซื้อของที่ไม่จำเป็น 5. พิจารณาหาแหล่งรายได้เสริมที่สอดคล้องกับความสามารถและเวลาของคุณ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาตนเอง และประสบความสำเร็จในการเรียนความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเรียนรู้และทำความเข้าใจเนื้อหาใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นและมีแรงบันดาลใจ ในการเรียนมากขึ้นเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือการทำวิจัยคุณจะสามารถเข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆควรวางแผนการเรียนและการทำงานอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดหรือความกดดันมากเกินไป ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบคุณอาจพบว่าการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนหรือการเข้าร่วมกลุ่มศึกษาจะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น คำแนะนำด้านการเรียน 1. ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการจดบันทึกและทำความเข้าใจบทเรียนเช่นการใช้ Mind Mapping 2. จัดตารางเวลาเรียนและทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ 3. หาวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะกับตัวเองเช่นการฟังเสียงบรรยายการอ่านหรือการลงมือปฏิบัติ 4. อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หรือเพื่อนเมื่อไม่เข้าใจบทเรียน 5. พักผ่อนให้เพียงพอและดูแลสุขภาพเพื่อให้มีสมาธิในการเรียน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดียอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนความสามารถในการเข้าใจความต้องการของลูกค้า และความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่า ในช่วงต้นเดือนอาจมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางการตลาด หรือการนำเสนอสินค้าใหม่ๆ ซึ่งอาจทำให้ยอดขายชะลอตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวล เพราะสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานสำหรับการเติบโตในระยะยาว ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำโปรโมชั่น หรือจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อกระตุ้นยอดขายคุณอาจพบว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือการตลาดดิจิทัล จะช่วยเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์และดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ดี ช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวางแผนการเงินให้ดี คำแนะนำด้านยอดค้าขาย 1. ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ 2. พัฒนาทักษะการสื่อสารและการบริการลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น 3. ศึกษาเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอ 4. ใช้เทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์ ให้เป็นประโยชน์ในการทำการตลาด 5. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีน ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายความสามารถในการปรับตัวความคิดสร้างสรรค์ และความเข้าใจผู้อื่นของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์ดวงดาวส่งผลให้คุณและคู่ครองมีความเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์มีความหวานชื่น และราบรื่นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านหรือการท่องเที่ยวสั้นๆในสถานที่ที่ทั้งคู่ชื่นชอบ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันในบางประเด็นหรือความเครียดจากการทำงานที่ส่งผลต่ออารมณ์ของทั้งคู่อย่างไรก็ตามด้วยความเข้าอกเข้าใจและความอดทนของคุณจะช่วยให้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนชีวิตครอบครัวการลงทุนหรือการย้ายบ้านคุณและคู่ครองจะสามารถสื่อสารและเข้าใจความต้องการของกันและกันได้เป็นอย่างดี คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ 1. ใช้ความอ่อนโยนและความเห็นอกเห็นใจของคุณในการดูแลความรู้สึกของคู่ครอง 2. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายแม้จะแตกต่างจากความคิดของคุณ 3. หากิจกรรมใหม่ๆ ที่สามารถทำร่วมกันได้เพื่อเพิ่มความสนุกและความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ 4. ใช้จินตนาการของคุณในการสร้างสรรค์ช่วงเวลาแห่งความโรแมนติก 5. อย่าลืมให้เวลาส่วนตัวแก่ตัวเองและคู่ครองด้วยเพื่อรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดเดือน จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีที่จะทบทวนตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เช่นการเริ่มต้นออกกำลังกาย หรือการฝึกสมาธิ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ คุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่นงานอีเวนต์ ด้านศิลปะคอนเสิร์ต หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์ความอ่อนโยน และจิตใจที่เปิดกว้างของคุณจะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ช่วงปลายเดือนหากคุณได้พบใครสักคนที่รู้สึกว่า ใช่อย่าลังเลที่จะแสดงความสนใจแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาบุคคลนั้น ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยเวลาและความเข้าใจ ซึ่งกันและกันอย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป คำแนะนำสำหรับคนโสด 1. ใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณในการหากิจกรรมหรืองานอดิเรกใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การพบเจอคนพิเศษ 2. เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ในการพบปะผู้คนแต่อย่าลืมรักษาขอบเขตส่วนตัวด้วย 3. ใช้ความเห็นอกเห็นใจและความอ่อนโยนของคุณในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น 4. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทุกคนมีจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน 5. ฝึกการสื่อสารความรู้สึกและความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา สรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้ความอ่อนโยน และความเห็นอกเห็นใจของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสุข และความสำเร็จในความสัมพันธ์ของคุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตความรักที่แท้จริงอาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด